ครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนปลัดเทศบาล เพื่อนปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่านผมพิพัฒน์วรสิทธิดำรง ปลัดเทศบาลตำบลหนองตองพัฒนา ในนามของ นายกสมาคมข้าราชการส่วนท้องถิ่น แห่งประเทศไทย สมาพันธ์นักบริหารงานเทศบาล แห่งประเทศไทย วันนี้ได้นำ คณะกรรมการ และผู้ที่ จะลงสมัคร รับเลือกตั้ง เป็นกรรมการกลาง พนักงานเทศบาล และกรรมการกลาง พนักงานส่วนตำบล ซึ่งคณะกรรมการกลาง ในสัดส่วนของผู้แทนปลัดเทศบาลและปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล จะครบวาระการดำรงตำแหน่ง ในวันที่ 18 ตุลาคม ที่จะถึงนี้ และคาดว่าจะมีการเลือกตั้ง ในโอกาสที่ใกล้เคียงกันประมาณต้นเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้ วันนี้ทางสมาคมข้าราชการส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย สมาพันธ์นักบริหารงาน เทศบาลแห่งประเทศไทย และสมาพันธ์นักบริหารงาน องค์การบริหารส่วนตำบล แห่งประเทศไทย รวมทั้ง สมาพันธ์รองปลัดท้องถิ่น ไทย วันนี้เราได้มาร่วมกัน เพื่อจะมา แถลงการให้ เพื่อนๆปลัด เทศบาลเพื่อนๆปลัดอบต.ทุกท่านทราบว่า ทางพวกเรา จะขออาสาเข้าไปทำหน้าที่ เป็นตัวแทนของทุกท่าน เพื่อขับเคลื่อน ในเรื่องที่ยังไม่ประสบผลสำเร็จ ในระยะเวลาที่ เราได้กระทำมา ซึ่งเป็นห้วงเวลาที่พวกเราทราบดีว่า เป็นห้วงเวลาของการ อยู่ในอำนาจของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ซึ่งการดำเนินงานที่ผ่านมา อาจจะทำ ไม่สะดวกนัก แต่ หลังจากนี้ไปนะครับ เราทั้งอบต.และก็เทศบาลนะ ทั้งสององค์กรนะครับเราเห็นว่าเราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปเพื่อขับเคลื่อน ในประเด็นสำคัญสำคัญที่ค้างอยู่ อันได้แก่ การทำให้ปลัดเทศบาลปลัดอบต.ซึ่งเป็นยุคบุกเบิกตั้งแต่ปี 2539 2540 จนถึง 2543 ต้องได้รับการ เลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้นในระดับสูง ทุกคนทุกแห่ง เนื่องจากว่าปลัดเทศบาล ซึ่งยกส่วนใหญ่แล้วยกฐานะจากสุขาภิบาล ขึ้นมาเป็นเทศบาล และปลัดอบต.ซึ่งเป็นยุคบุกเบิกนั้น ได้กระทำคุณูปการให้กับองค์กรทั้งสององค์กร มาอย่างยาวนาน ดังนั้นก่อนที่พวกเราจะเกษียณอายุราชการไป เรามั่นใจว่าถ้าหากว่า พวกเราทั้งเทศบาลและทั้งอบต.ถ้าสามารถเข้าไปทำหน้าที่ ครบทั้ง 6 คน รวมกับอบจ.ซึ่งเราก็ได้มีการประสานงานระหว่างกันในฐานะสมาพันธ์ นักบริหารงานอบจ.แห่งประเทศไทย ว่าถ้าหากทั้ง 3 องค์กรเข้าไปทำหน้าที่พร้อมกัน ใน อุดมการณ์และแนวคิดเดียวกันนั้น จะสามารถผลักดันสิ่งที่เราต้องการได้ และอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ที่เราพยายามขับเคลื่อนจนกระทั่งวันนี้ทางสำนักนายกยอมที่จะ เสนอร่างพระราชกฤษฎีกาให้พนักงานส่วนตำบลและพนักงานเมืองพัทยา ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ในส่วนของเหรียญจักรพรรดิมาลาหรือเหรียญดื้อที่พวกเราที่เป็นที่มาจากอบต.และก็ เมืองพัทยานั้นยังไม่ได้รับ ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะขอรับวันนี้ใกล้เข้ามาแล้วที่ทางสำนักนายกจะเสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ ซึ่งก็เกิดจากการผลักดันของพวกเรา มาอย่างต่อเนื่อง ส่วนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่เรายังได้รับต่ำกว่า ข้าราชการพลเรือนนั้น เราพยายามขับเคลื่อนอยู่หลายทิศทาง และก็คาดว่าในการขับเคลื่อนใน ปีหน้านี้ น่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น เนื่องจากว่ารัฐบาลปัจจุบันเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน ซึ่งพวกเราก็เป็นหนึ่งในประชาชน ก็คิดว่ารัฐบาลจะฟังเสียงพวกเรา และก็สมาพันธ์นักบริหารงานเทศบาล สมาพันธ์นักบริหารงานอบต.แห่งประเทศไทย รวมถึงสมาพันธ์รองปลัดท้องถิ่นไทย วันนี้ผมและก็ทีมงานจะได้ขออนุญาตแนะนำให้พวกเราได้รู้จักทีมงานที่จะอาสาเข้ามาทำหน้าที่เป็นกรรมการกลางพนักงานเทศบาลและกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลท่านแรก ทางขวามือผมนะครับ ซึ่งปัจจุบันท่านก็ยังทำหน้าที่เป็น กรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลเช่นเดียวกันท่านปลัด วรากรยานุไทย ปลัดเทศบาลตำบลบันนังสตา จังหวัดยะลานะครับ ก็เป็น ตัวแทนของพี่น้องชาวใต้ แต่คำว่าตัวแทนของพี่น้องชาวใต้นั้นไม่ได้หมายความว่าดูแลแต่เฉพาะพี่น้องชาวใต้เท่านั้นนะฮะท่านปลัดวรากรก็ดูแล ทั่วประเทศนะก็ดูแลทุกๆตำแหน่งนะที่เป็นพนักงานส่วนตำบลรวมถึง พนักงานเทศบาลและก็รวมถึงพนักงานส่วนตำบลด้วยนะครับ อีกท่านหนึ่งนะทางซ้ายมือผมนะครับ ท่านก็เป็นปลัดที่จะเข้ามาอาสาเป็นตัวแทนของพวกเรานะเป็นพี่น้อง เลือดเนื้อเชื้อไขของคนอีสานโดยแท้นะครับท่านปัจจุบันนะท่านเป็นปลัดเทศบาลเมืองศิลาจังหวัดขอนแก่นนะครับ ท่านปลัดรักชาตินวรัตน์ครับ แล้วก็ด้านหลังผมนะฮะ ก็เป็นปลัดที่พวกเรารู้จักคุ้นเคยดี ไม่ว่าจะเป็นในชื่อของชายชุดดำหรือว่าเทวาพาเพลินนะฮะแต่ชื่อจริงของท่านปลัดสุเทพอยู่รอดนะครับ ท่านเป็นปลัดอบต.บ้านตูนนะฮะอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ และก็ยังทำหน้าที่นะครับเป็นกอบต.จังหวัดนครศรีธรรมราชมาอย่างยาวนาน และก็ปัจจุบันนะฮะก็ยังมาทำหน้าที่เป็น ประธานสมาพันธ์นักบริหารงานอบต.แห่งประเทศไทยนะครับ ท่านจะลงสมัครกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านปลัดสุเทพอยู่รอดครับ ซ้ายมือผมอีกท่านหนึ่งนะเป็นสุภาพสตรีหนึ่งเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีนายกรัฐมนตรี ที่มาจากผู้หญิงนะครับ และก็มีรัฐมนตรีหลายท่านนะที่เป็นผู้หญิง มีนายกอบต.หลายร้อยท่านนะเป็นผู้หญิงนะวันนี้ผู้หญิงก็ สมควรที่จะเข้ามาทำหน้าที่นะเป็นตัวแทนของพวกเรานะซึ่งเรามีปลัดผู้หญิงทั่วประเทศเป็นจำนวนมากนะครับ ท่านเป็นปลัดอบต.นะฮะอยู่ที่กุดเมืองฮาม จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ท่านปลัดรจนาทองทิพย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ส่วนทางขวามือผมนะท่านเป็นปลัดที่ อายุน้อยนะครับแต่ว่าเป็น คนที่บรรจุแต่งตั้งพร้อมๆกับพวกเราในปี 2540 นะครับ แล้วก็ ยังทำหน้าที่เป็นกอบต.จังหวัดมาอย่างยาวนานนะฮะปัจจุบันนะท่านเป็นปลัดอบต.อยู่ที่อบต.เชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับท่านปลัดจักรกฤษสุขเกษม ครับ เพื่อนครับก็ นอกจากนั้นนะฮะวันนี้นะเรายังมี หน่วยงานสนับสนุนอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับคือสมาพันธ์รองปลัดท้องถิ่นไทยซึ่งก็พวกเราก็รู้จักกันดีนะประธาน สมาพันธ์วันนี้นะมาเพื่อเป็นสักขีพยานว่ารอง ปลัดเทศบาลปลัดอบต.ทั่วประเทศนะฮะได้ให้การสนับสนุน พวกเรานะครับ ชื่อที่พวกเราคุ้นเคยกันดีก็คือรองเอนะครับท่านสุภัทรมาศนะฮะจันทาธรนะ ครับทางไหนครับ อ๋อทางนี้นะครับ ก็รองเอนะปัจจุบันก็เป็นรองปลัด เทศบาลนครรังสิตนะฮะที่จังหวัดปทุมธานีนี่เองนะครับเพื่อนครับก็ท่านจะเห็นว่าใน4 ปีของผมนะในฐานะเป็นกรรมการกลางนะ2 ปีแรกนั้นผม ต้องต่อสู้เพียงลำพังนะเป็นหนึ่งเดียว ที่พยายามที่จะผลักดันในหลายเรื่องนะครับแต่ด้วย ความที่เป็น ตัวแทนเพียงคนเดียวนะฮะก็ทำอะไรมากไม่ได้นักนะฮะหลังจาก2 ปีผ่านไปนะครับก็มีท่านปลัดวรากรนะที่เข้ามาช่วยผมนะในการสนับสนุนนะครับ ก็สามารถที่จะผลักดันหลายๆเรื่องแล้วก็ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิในกกลางในกรมนะฮะก็รับฟัง ทางพวกผมมากขึ้นนะครับแล้วก็มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะสองเสียงผมเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับจำเป็นที่จะต้องให้กกลางทั้ง3คนนะถือ ในส่วนของกเทศบาล ต้องจำเป็นที่จะต้องเป็นทีมทั้ง3คนเสียงมันถึงจะสามารถที่จะผลักดันและก็เป็นทิศทางเดียวกันได้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาถึงจะฟังได้นอกจากนั้นแล้วนะครับการโอนย้ายข้ามประเภททำไมถึงทำไม่ได้นะเพราะว่าเอกภาพในกกลางนะแม้ว่า มี3กนะเป็นผู้แทนปลัดนะทั้ง3กมีความเห็นไม่ตรงกัน ของพวกเรานะทั้งผมและก็ปลัดกรนั้น ไม่มีปัญหาในเรื่องของการที่จะอบตมาเทศบาลเทศบาลไปอบจหรืออบจ มาอยู่อบตนะครับเรามีความเห็นพ้องว่าเราเป็นคนท้องถิ่นเหมือนกันนะควรจะ ขยับขยายโอนย้ายไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญได้แต่เนื่องจากว่าในผู้แทนของกลางนะเราไม่เป็นเอกภาพเราไม่เป็นกลุ่มเดียวกันวันนี้เรามารวมพลังกันนะในฐานะเป็นคนท้องถิ่นนะเราตั้งกลุ่มว่ารวมพลังคนท้องถิ่นนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปี 2567 ปลายปีนี้นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของกกลางทั้ง 3 กให้เป็นทิศทางเดียวกันให้เป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อผลักดันในสิ่งที่พวกเราต้องการครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
คนท้องถิ่น